แต่ไซส์ละไนี่พี่น้องพอเขาเจาเกินมาดินพัวหลนเนาะเกินเขาเจ้าแคมปิ่งว่ะเจาะป่ะยีในเบิ่ง,งบรรยากาศเลยฮู้หูยสบายดีเด้อพี่น้องสบายดียามแรงยูทีพัวหลนอันนี้คือบรรยากาศ นักท่องเที่ยวมาดินพัวโลวเนาะเป็นรถจักรเป็นกลุ่มรถจักรคือว่านาเขาจะนาจะมาแต่นครหลวงมีจันทรน์ขี่รถจักรมาลายแห้งเลยวันนี้เป็นเป็นมือวันที่สิบเอ็ดเม่นวันที่สิบเอ็ดวันนี้วัที่สิบเอ็ดพี่น้องบัดีมาพามาเบิ่งบรรยากาศฟัวหลวงตอนนี้เขาเจ้ากำลังอ่ากำลังสืบปีขึ้น ขึ้นไปเนาะเมื่อนี้ก็ค้นมากสินไล่เนี่ยในรถตู้รถตู้เต็มเลยเมื่อนี้เป็นมือวันผักพ่อเลยด้วยโอตโอยากซูซีสำคัญครับมือที่ว่าเขาเจ้าขี่รถตู้มาเมื่อนั้นนะอร่อยกุคน,นะ <c oughs> <c oughs> เป็นแบบมินิไบ่เนาะเป็นแบบพวกรถรถจักรเาขาจขี่มารถตูกำลังลงมาแล้วคนหนึ่งสิบพันกีพีน่น้องเดี๋ยวถาพื่นถาพื่นเก็บปีอยู่นี่ก่อนแล้วให้แล้วแล้วปติจะสิขึ้นไปตำลังเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่มุงแร่แสงแสงกำลังดเลยแสงแดดกำลังดีเลย คนมาลินลายลีพี่น้องกําลังลังมากลังมากพี่น้องส่วงนี้ส่วงแรกเลยคนกําลังลังมากเลยปลปลไปลาปลนาะปลนาะปลนาะ บานหมดโอ้ยเจองบัวโหลทำสก็บเงินาคือขืนเลยมือนพี่น้องเลยนี่รถใหญ่กเลย ลงมาเลยพี่น้องเลยส่วนรายเขาเจาว่ามีนักท่องเที่ยวจากนกคนรลวงมาเนาะคนไทยบ่บมีเหมือนเนาะไปะเดี๋ยวสิคือมเบรบรยากาศอยู่ทั้งอ่าค oh. ือเฉยนขนาด มาจ้มาแคมปิ้งเนาะขาดก็ดีอ่ะสกับสักไรสบายดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งเนาะอันนี้คือบรรยากาศภูหลนในงามแหลงนักท่องเที่ยวฝนมาแคมปิ้งโอ้งามคักเนาะบรรยากาศได้ดีเป็นคนน่าจะเป็นคนลาวเนาะเพราะว่าทำเจ้าของเพฝนว่าส่วนแากมีแต่คนเหล่ามาเขาจะมาตะนุครหลวงส่วนนี้กั คือว่าเแล้วเราเป็นเป็นสวงปลายฝนต้นหนาวทือว่าเขาเจะเอาขึ้นมานอนอยู่นี่แหละคักอนเลเข้าวเจ้ากลางเต็นว่าวเด่นข่อยอยู่ใช้สมบูรณ์สื่อๆได้บุกเคยมันมันนอนเลยจักเถื่อนเลยไม่เป็นไรพี่น้อนอมันแบบมันเป็นความมักส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าข่อยโมได้คนมันหนาวนะมันหนาวลาขยข่อยเลยแบบบวยอยากบวยอยากปันใดมานอนกลาเงเต็นท์ เราจะมาการพูดเบื่อน่ะก็เป็นกลุ่มมนะมินิบายพวกรถจักรนะพวกรถจักรอยู่เบื้องนะพวกรถจกักรคนกลุ่มรถจกักรคนมาลินมาเก,กล่ามันต่เป็นการขีดดินนะ เป็น uh, สวรรค์ของนักท่องเที่ยวหลายๆลายคนที่ว่าเดินทางมาแกลเซชุมบูณลและมาแคมป์ปิ้งและสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ที่ว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่มอสมสุดแล้วที่ว่าเขามาแคมป์ปิ้งนี้เพราะว่ามันเป็นปลายฝนตนน้นหนาวอีกอย่างฝนมันก็บบคอยมีนะมันจะมีแต่ลมหนาวนีอกอย่างเจ้าของฟัวรลวนีด้ย <laughs> ขึ้นมาหาเายลยเลยพี่น้องเลย ถือว่าฟัวรลวนเนาะส่วนนี้ถือว่าเป็นอ่าเป็นทีหูจักไปแพร่กวางไลยเนาะหูจักลายลีเลยนะหูจักทั้งภายในและต่างประเทศจนได้ออกข่าวเนาะเพราะว่าส่วนมังกรอนั้นฟัวรลวนนักท่องเที่ยวเขาจะเอามาประมาณห้าร้อยกว่าคนนะมือนี้ก็ลายกันมือนี้เป็นเมือนเซาไล่ไล่ไล่ ชุดห้องเพลงดีกีต่างห้องเพลงนี่นนนนรถปีบากเลยครับนั่นโอ้นั่งเบิงข้าเจ้าไปพี่น้องคลิปวิดีโอนี้กับสิพามาเบิงบรรยากาศนักท่องเที่ยวทิวามาลินพูห์เนวะ อันนั้นมาติงสิบุรีขึ้นไปเทิงนะผมคนลายผมพี่น้องมาติงสิอยู่จุดนี้แล้วเนาะหนังเบิ่งคนผู้คนเข้าเจ้ามาหลินนี่นะเนี่ยทั้งกลุ่มทั้ง่างเขานี่ก็จะเป็นรถรถจักรเจ้ามาแต่เวียงมากระจาย เลยนาะว่าปัจจุบันนี้สีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวักแทแน้นี่ทำรชีวิตพี่น้องเเจ้าใส่ชีวิตแบบข,ขุค่าีีนะ,นะโอ้ถือว่าขีรถมาแต่ละครลวงนี่ก็ถือว่าใจเติมได้นี่ มูมากูมาใจได้นะเพราะว่าทางสสซุนบณ์นี่มันสองลอยลากกระเมนแต่ว่าทางเขามัน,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 มน,นหนันยนกยากเนาะคันนี้ครับเหยอดเลยสว่งวันเสาร์วันทิตย์เขาเจาะฟักเวียกัเนาะเขาเจาะกามาลินสถานที่มีหองหนาม บริการนอนอยู่พูเท mm. ิงพูโลนี่ก็ตามตามจะเข้าเตาลมวันนั้นคือว่าสามสิบพันนะสามสิบพันแต่ว่าเต็นเองเลยแต่ถ้าว่าเขาบ่มีเต็นเขาเสาล้มเขาได้เจ็ดสิบพันแล้วก็ค่านอนกับสามสิบพัน 30, 000, พอดีเป็นแสนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าถ้าเอาเต็นตัวเองมาเป็นสามสิบพันกีบขึ้นมานอนได้เลยกระปุกันเนาะตอนนี้ก็คือว่าราคามันขึ้นกระปูกแต่วาก็มานอนได้กลางเต็นได้ โอ้ยตะกี้สิไปนอนได้บ่บ่ได้เด้แถวนี้เขาบ่ให้นอนเด้แต่เดี๋ยวนี้มาได้สบายสุดยอดพี่น้อง